ก็ เป็นลูกบอลมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย อ๋อโอเค ฮึม กลิ้งไปกลิ้งไป ต้องนับเลขให้ถูกด้วย โอ๊ย เฮ้ย เดี๋ยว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 ไม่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  โอ้ โอ้ไม่ โอ้ อะตกทะเล เออ no สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Ball Run สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น จำลองการเป็นบอลนะครับ แล้วก็ต้อง นับเลขให้ถูกด้วยนะครับ ถ้าไปชนแบบนี้ครับ มันก็จะไม่บวกนะครับ เราต้องชนเลขที่ อ่า นี่ไง ผมได้ สองพัน โอเค ได้แล้วครับ โฆษณาเยอะจริง โอเคครับ ไป ยังไง โอ้ อย่างนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค โอเค ไม่ต้องรีบมากครับ ไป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  สองร้อย สองร้อย อืม ห้าร้อย หนึ่งพัน ไป เย้ โอ้ย มีตบมือแถมด้วย โอ้ย ตบมือ โอเค อุ้ย ตาลายนะครับ โอ้ย ตาลาย อืม โอเค พัน ไม่ใช่พัน ไป วู้อ๊อฟ โอ้ มาต่อครับ อันต่อไป โอ้โห ไปเลย ไปเลย ช้าช้า ไปเลย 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 โอเคครับ เย้ อู้ เออ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เอ้า อย่างนี้ก็ได้เหรอ เอ้า มาต่อครับ เอ๊ะ อ๋อ ใช่ เมื่อคืนผมเล่นไปแล้วนะครับ เกมนี้ ผมเล่นไปสักพักแล้ว มันก็เลย ด่านหกสิบแล้วครับ เพลินมากเลยครับ ลองไปโหลดกันเอาเองนะครับ เพลินมากเลยครับ แล้วก็ให้ความรู้ด้วยนะครับ ไป อืม มีเสียงตบมืออีกแล้ว ว้าว ไปครับ ยาวไป ยาวไป เดี๋ยว วันนี้อาจจะไม่มีคลิปสร้างแมปก็ได้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมได้แค่ห้าร้อย ไม่เอา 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 ไม่เอาห้าร้อย ไม่เอา โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเหลือสองร้อย เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเหลือ เออ เหลือหกสิบสี่ God มาต่อครับ ลองไปดูครับ ผมว่าผมเพลินมากเลยครับ แมป เอ้ย ไม่ใช่แมปเกมนี้นะครับ เพลินดี ไป ฟิวฟิว อ่า ตบมือ ผมน่าจะซื้อปิดโฆษณานะ มาต่อครับ โฆษณาเยอะมาก ไปครับ อืม เอ้า เดี๋ยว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 ไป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  เอา เอาอีกละ เอาอีกละ ตกน้ำอีกละ ฮึม โอเค เอ๊ะ อย่างนี้ทำไง อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ โอเคครับ แล้วก็นี้ยังไง อ๋อ โอเคครับ โอเค อืม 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 ไป วิว แล้วก็เกมต่อไปนะครับ ที่ผมจะมาเล่นก็คือ Tom of the Mask ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับ เกมนี้ผมก็เคยเล่นมาแล้วแหละ แต่ตอนนั้นผมยังไม่เป็น คือยังไม่มา เขาเรียกว่าไง ยังไม่เข้า YouTube นะครับ วันนี้ก็จะเล่นสองเกม เดี๋ยวไปดูกันเลย มาแล้วครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับ สองสามวันแล้วที่มีเสียงรบกวน ตั้งไว้ดีกว่าครับ โอเคครับ โอเค ไม่อะ มาครับ Tom of the Mask ด่านแรก ง่ายมากครับ ผมเคยเล่นแล้ว มันกดไม่ติด มีเสียงรบกวนขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ โอเค เกมนี้พิมพ์ได้ง่ายๆ แต่ผมพิมพ์ว่าเกมที่ไม่มีโฆษณาแต่มันจะไม่มีจริงหรือเปล่า เป็นกล่องสุ่มนะครับ เอ้ย ได้เลย สองร้อย สองร้อย เย้ อืม โอเค แมปสอง เออ โอเค แต่ว่า control ได้นะครับ นี่ครับ continue ได้ ถือว่าเจ๋งไปเลยทีเดียวนะครับ เขาให้ลองให้เราลองใช้นะครับ ผมเปิด โอ้ เปิดแล้ว โอเคครับ อะไรนะ ไม่ต้องสอนเล่นก็ได้มั้ง อ๋อ โอเคครับ กดด่านสามกันเลย Play เกมนี้อาจจะไม่มีโฆษณาจริงก็ได้นะครับ เพราะผมเล่นมาก็ยังไม่มีโฆษณาเลย เล่นเป็นสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านครั้งก็ไม่มีโฆษณานะครับเฮ้ยอะไรนะโอเค นี่กดไม่ติด อืม อาย เขาบอกผมว่าไม่มีโฆษณา แล้วนี่คืออะไร เปิดได้ฟรีเหรอ อ่ะ เปิดได้ฟรี มาดูกันครับ อะไรครับ ส่งเลยสิส่งเลยแค่สิ โอ้ โอ้โห ไปครับ next stage อุ้ยแข่งกับเวลา แข่งกับเวลา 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 อุ้ยโทรศัพท์ แข่งกับเวลา แข่งกับเวลา ถึงแน่ ถึงแน่ yes โอ้ย no อ่ะท่านผู้ชมครับผมว่า เกมในวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กับช่อง Non Nade Channel นะครับ ใครที่ดูแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ก็ได้นะครับว่าสนุกหรือไม่สนุกสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย